เปิดมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผมโค้ชเชนะฮะนี่โค้ชเปิ้ลนะครับและนี่คือของฝากครับที่ น้องรุ่งนภาครับรุ่งนภาซุปเปอร์โปรสมุยหรือรุ่งนภาปิดสินชัยครับแล้วก็แฟนของเขานะครับ ก็ฝากมาครับถึงโค้ชเชโค้ชเปิ้ลคนละชุดนะฮะเขาบอกคนละชุดแต่พอดีว่านี่ครับอยู่ด้วยกันก็เลยนะฮะกินด้วยกันทั้งสองชุดนะครับโอเคนี่ครับเป็น โอ้โหดูครับสีสันครับ เห็นไหมครับ เป็น กระยาศาสตร์ของแม่ถนอมนะครับนี่ครับมีสีเขียวแล้วก็อันนี้เป็นกระยาศาสตร์ไรซ์เบอร์รี่นะครับโอ้โหดูน่ากินครับ ของโอ้ยอดของฝากจากประโคนชัยครับยอดของฝากจากประโคนชัยนะครับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ ตอนนี้นะเวลามีมวยขึ้นชกผมจะชอบอ่านคำขวัญอำเภอนะครับอ่านของขวัญอำเภอก็ นี่ฮะก็ได้ของฝากมาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ครับ อย่างเด็ดนะครับกุ้งจ่อมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้เห็นแบรนด์ครับกุ้งจ่อม แม่ถนอมครับกุ้งจ่อมทิพรสแม่ถนอมครับ เห็นครับ นี่ครับกุ้งจ่อมแม่ถนอมนะครับ ซึ่งของฝากจากประโคนชัยนะครับบุรีรัมย์เหมือนกันซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะเคยได้กิน กุ้งจ่อมของเราสองคนด้วย
ใช่ไม่เคย
ใช่ไม่เคยกินนะครับเดี๋ยวเราลองว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาลองกระยาศาสตร์ก่อนครับว่ากระยาศาสตร์รสชาติเป็นยังไงเพราะดูท่าอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีข้าวสวย
กินกันนานใช่น่าจะอร่อย
ร้อนๆนะครับโอเคครับ ตั้งก่อนนะครับเรามาแกะครับ เอาตัวสีเขียวก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับ
กันไกลไหมมีดไหม
ได้ครับ กด pause ไปก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณน้องรุ่งนภาแล้วก็ขอบคุณน้องพันธิวา น้องพันธิวาทราบข่าวว่าเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนธิปราชพิทยาใช่ไหมครับเพราะว่าดูในรูปที่น้องโพสนะครับอันนี้ศิษย์เก่าธิปราชนะครับนี่ก็ศิษย์เก่าธิปราชเหมือนกันนะครับโอเคครับ มา ชิมกระยาศาสตร์กันก่อนนะถ้าเสียงเบาเสียงในไมค์เบานี่ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงมันจะเบาครับผมอยากได้ใหม่ๆแต่ว่าคนนี้เขาไม่อนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็โทษคนนี้ไว้ก่อนนะครับนะช่วยเขาอนุมัติไมค์ให้ด้วยนะครับจะได้ต่อไปเวลาเราทำชิมของฝากนะครับของฝากจากแฟนๆทุกคนที่ให้มานะครับจะได้เสียงชัดๆนะครับแฟนๆทุกคนให้ของฝากมาเราจะชิมให้หมดนะครับเรามาชิมกันก่อนครับกระยาศาสตร์สีเขียวครับ เอาไปครับให้ติดอันนี้ด้วยมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวแก้ว
เท้าแก้วชิมครับ เป็นไงครับโค้ชเปิ้ลครับ
อืมอร่อย
กรอบครับ
อืม อร่อย มีธัญพืช
สัมผัสถึงได้รสชาติของงาครับ
อืม อร่อยกินเล่นเพลินนะเนี่ย
ใช่ครับ
ทำหรอก อืม อร่อย
มันอร่อยครับให้ดู
หวานกำลังพอดี
ตัวเนื้อสีเขียวก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหม
ที่เห็นนั้นเป็นธัญพืช
ไม่เป็นไรล้วง โอเค อันนี้สีเขียวนะครับ ต่อไปครับ ไรซ์เบอร์รี่นะครับไรซ์เบอร์รี่สีม่วงนะครับ
ติดมะพร้าวมาด้วยระวังหลุดนะคะ
โชว์ให้ผู้ชมดูครับเวลาเนื้อติดมะพร้าวเป็นยังไงครับ
ใน มีมะพร้าวแก้วข้างใน อืม อร่อย
อร่อยครับ
หอมข้าวไรซ์เบอร์รี่
ดีครับอร่อยดีครับดูครับนี่ วิทยาศาสตร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เห็นไหม
หวานพอดี ไม่หวานแสบคอ
ของแม่ถนอมครับ
เพลิน เพลินแน่ๆวันนี้
ของดี ของดีอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มา ทีนี้เรามาลองในเรื่องของกุ้งจ่อมครับ ว่าเป็นอย่างไรครับ แกะก่อนเลยครับพอดไว้ก่อนนะครับเพื่อความประหยัดเวลา เดี๋ยวให้เห็นแพ็กเกจข้างในก่อนนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ นะครับแม่ถนอมนะครับ ข้างในก็จะมีถุงพลาสติกห่อไว้อีกทีครับเดี๋ยวลองมาแกะนะครับ ผมอยากให้เห็นเนื้อข้างในเหลือเกินครับเดี๋ยวผมจะขยับกล้องมานิดนึงครับ เห็นไหมครับ
แต่ตอนนี้กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมาก
นี่ครับนี่คือกุ้งจ่อมครับ โอ้โหเอาแล้วครับ หิวเลยครับแบบนี้ครับ มาครับโค้ชเปิ้ลตักครับ ตักครับเดี๋ยวลองตักแล้วโชว์เนื้อในช้อนให้เห็นไหม เดี๋ยวเขายกกล้องมาแล้วกันครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ มันคล้ายๆเคยหรือว่ากะปิใต้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ นะครับแต่เป็นวิธีการทำของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมา
เดี๋ยวอันนี้เอาก่อน
โอเคครับราดข้าวไป
นี่ ราดข้าว
นะครับ
หอม
ผมดูวิธีทานแล้วนะครับมันทานแบบทั้งดิบได้และสุกได้ดิบก็คือตักแล้วทานเลยสุกก็คือทำให้สุกก่อนนะครับซึ่งสามารถที่จะทำ
แล้วนี่
กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ไข่เจียวไข่ได้หมดนะครับแล้วก็เอาไปทำเป็นน้ำพริกก็ได้อีกนะครับ ก็คือคล้ายๆกับเคยกับกะปิบ้านเราเนี่ยฮะ นะครับลองมาชิมดูครับ
หอม
หอมครับ
หอมมาก อืม อร่อยเปรี้ยวนำเค็มตาม ดับเบิลแมนชอบอาหารอีสานอยู่แล้ว ชอบพวกปลาร้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ โอ้เอาไป
ปลาร้าปลาส้ม อืม
เอาไปทำเป็นน้ำพริกกินกับมะม่วงก็ยังได้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นทางใต้ก็น้ำม่วงมะม่วงเราจะ จิ้มเคยจิ้มกะปิ
แล้ว อืม
นี่ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ
ใช่ นี่กินน้ำพริกสดเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย นี่ครั้งแรกในชีวิตของทั้งคู่เลยค่ะ
ใช่ครั้งแรกในชีวิตในการกินกุ้งจ่อมครับ
ไม่ ไม่เคยกินมาก่อน
ดูครับ เป็นไงครับ กุ้งจ่อมครับ
อร่อย อืม ข้าวหมดเป็นหม้อ
ใช่
<laughs> ข้าวหมดเป็นหม้อแน่
สุดยอดครับขอบคุณครับขอบคุณน้อง รุ่งนภา
ผันทิวา
ซุปเปอร์โปรสมุยหรือรุ่งนภาปิ่นสินชัยเดิมนะครับ
อือหือ
ซึ่งตอนนี้ก็มีรายการชก ตามปกติอยู่ที่ สนามมวยเพชรบัญชาและเร็วๆนี้ได้ยินข่าวดีว่าน้องจะได้ไปชกที่ รายการวันลุมพินี นะครับ ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนน้องด้วยนะครับคุณพันธิวา
ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับสำหรับของฝากนะครับสำหรับกระยาสารทแล้วก็กุ้งจ่อมนะครับครั้งแรกในชีวิตกับกุ้งจ่อมครับโอเคครับ ถ้าครั้งหน้านะฮะถ้ามีแฟนๆท่านไหนนะครับมีของฝากมาอีกครั้งเราสองคนก็ขอบคุณมากนะเดี๋ยวเราจะมา ทานให้ชมกันจะมากินให้ชมกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอจัดการตรงนี้เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ